เวลาใครชวนเพื่อนกินข้าวแล้วมันไม่ยอมมา
วิธีนี้เอาอยู่จริง
คือทุกครั้งที่เจจะชวนไอออมกินข้าว มันจะมี step นี้ตลอด
ไม่มีเงินนะดิเพื่อนวันนี้ขออนุญาตบิดได้ปะ
แล้วพอเจบอกจะเลี้ยง
คุณก็รู้ผมไม่ชอบให้ใครเลี้ยง
เออไม่เป็นไร เดี๋ยวก็รู้
คือเจเข้าใจมันเลยนะ แต่ที่มันไม่เข้าใจคือตอนเนี้ยมีเงินแค่ 30 บาทก็กินสเต็กในห้างได้แล้ว เพราะช่วงเนี้ย SantaFe เขามีโปรที่คุ้มแบบเพื่อนไม่มีทางปฏิเสธอะคือเจแค่สั่งสเต็กหมูหรือไก่อะไรก็ได้เท่านั้น จานที่ 2 ของเพื่อนจ่ายแค่ 29 บาทเองเว้ย
เอาดีของผมนี่29 บาทเลยเหรอ
จริงเลยแค่29 บาทได้กินได้แล้วเพื่อน
แล้วดูสเต็ก pork loin duo ของเจ 199 บาทได้สเต็กมาถึง 2 ชิ้นจุกๆแถมสเต็กไก่ yummy ของเพื่อนก็น่ากินมาก แค่นี้ก็win win ทั้งคู่ละเพื่อนอิ่มท้องส่วนเจก็ไม่เหงา มามาจานนี้รสชาติเป็นไงเดี๋ยวเจรีวิวให้ฟัง สัมผัสได้ถึงความนุ่มแน่นชุ่มฉ่ำของสเต็กเนื้อหมู pork loin มีกลิ่นหอมของพริกไทยดำอ่อนๆ ส่วนซอสนี่นะคือทีเด็ดเลย รสชาติหวานเค็มกลมกล่อมจานนี้ถือว่ารสชาติลงตัว ไหนเจขอชิมสเต็กไก่ yummy ของเพื่อนบ้าง เป็นไก่ส่วนสะโพกที่ย่างมาได้สุกกำลังดี เนื้อเขาจะมีความนุ่มชุ่มฉ่ำมีกลิ่นหอมของพริกไทยดำที่ชัดเจน ร้านนี้เลยสปาเกตตี้ครีมเห็ดทรัฟเฟิลเส้นสปาเกตตี้เขานุ่มหนึบกำลังดี เสิร์ฟมาคู่กับซอสครีมนัวเข้มข้นเอาจริงหอมกลิ่นเห็ดทรัฟเฟิลสุดๆอะไส้กรอกค็อกเทลนี่ก็พลาดไม่ได้ เป็นไส้กรอกที่เนื้อเด้งหนังกรอบรสชาติละมุนกลมกล่อมมันจะมีกลิ่นหอมลมควันอ่อนๆ เอางี้ใครที่มีเพื่อนหัวรั้นแบบไอออมชวนไปกิน SantaFe ได้เลยโปรนี้เขามีตั้งแต่วันนี้ถึง 4 ธันวาเท่านั้นนะ คือคุ้มขนาดนี้ยังไงเพื่อนก็มา เชื่อเจ